สวัสดีสมาชิกครับ ในห้องเรียนพันมอเตอร์เครื่องซักผ้าครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการครับ วันนี้ครับเป็นคลิปแรกครับ EP ที่1ครับ การเตรียมสเตเตอร์นะครับหรือการ หาข้อมูลของมอเตอร์เดิมนะครับ เราจะมีขั้นตอนนะครับ หลังจากที่เราถอดออกจากเครื่องซักผ้ามานะครับ ก็จะอยู่ในลักษณะ มอเตอร์ก็จะ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนมอเตอร์ ที่อยู่ฝั่งขวาผมนี้นะครับเป็นมอเตอร์ถังปั่นแห้งนะครับ ส่วนมอเตอร์ถังซักนะครับ ก็จะมีนะครับเพลาที่เป็นสายพานมาใส่ เราก็จะมีอยู่ 2 มอเตอร์ เป็นถังซักแล้วก็ถังปั่นแห้งนะครับ การพันมอเตอร์ใหม่ของ 2 ตัวนี้นะครับในคอร์สเรียนวันที่ 24-25 ธันวาคมนี้นะครับ วันนี้ผมขอนะครับ ไลฟ์ก่อนนะครับไลฟ์เบื้องต้นเพื่อที่จะนะครับหาข้อมูลของ มอเตอร์ทั้ง 2 ตัวนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะเอาลวด มาเทียบขนาดลวดนะครับ แล้วก็จะเอาไปสั่งลวดมาทำนะครับ เริ่มต้นก่อนนะครับ เอาเป็นตัวถังปั่นแห้งก่อนก็แล้วกันนะครับ เราจะหาข้อมูลนะครับ เบื้องต้นเราจะหาข้อมูลก็คือ1นะครับขนาดลวดก่อนนะครับ ขนาดลวด แล้วก็ แบบวงจรนะครับ ว่ามันออกทางสายทางด้านไหนนะครับ แล้วอะไรต่อกับอะไรกันนะครับก่อนอื่นผมจะถอดฝาออกทั้งชุดเลย ฝาตัวนี้จะออกนะครับ แล้วมันก็จะมีโรเตอร์ออก จากสเตเตอร์ไปด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นการถอดนะครับ เราต้องทำเครื่องหมายก่อน ว่านะครับสาย ทางด้านไหน ใส่ทางด้านไหนนะครับ สายออกทางด้านไหนนะครับ หลักๆ เราต้องดูที่สายก่อนว่าสายจะออกทางด้านนี้ เราก็ต้องทำเครื่องหมายไว้นะครับ ว่าเนี่ยคือสายออกทางด้านนี้ นะครับ ขีดเลยนะครับ ขีดให้รู้ว่า ทางที่เราขีดตัวนี้นะครับ คือสายออก นะครับโอเคไหมครับ แล้วทุกอย่างก็จะอยู่ตรงของมันเองนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือสายทางออก สายจะออกข้างล่างละครับนี้นะครับ เมื่อเราทำเครื่องหมายไว้เรียบร้อยแล้วก็ทำการถอด การถอดมอเตอร์นะครับ มอเตอร์เครื่องซักผ้านี่มันจะไม่มีน็อต มันจะไม่มีสกรูนะครับ เขาจะอัดมาตายตัวอยู่แล้วนะครับ เราต้อง ใช้อยู่ 2 แบบ คือหินเจียออกนะครับ ใช้ลูกหนูใช้ใบหินเจียออกนะครับ หรือใช้สว่านเจาะนะครับ ใช้สว่านเจาะ ถ้ามีอยู่ 4 จุดเลยนะครับมีอยู่ 4 จุด นะครับ เราก็ต้องใช้หินเจียออกทั้ง 4 จุด หรือสว่านทั้ง 4 จุด เราจะเจียออกส่วนด้านล่าง นะครับ เราจะเจียออกส่วนด้านล่าง เพราะทางด้านบน มันจะเป็นหัวนะครับ มันจะเป็นหัวแล้วมันหนานะครับ เราต้องเอาออกทางด้านล่าง เพราะมันบางนะครับ มันบาง แล้ว วันนี้ผมจะใช้ดอกสว่านเจาะเอานะครับ คือ เจาะให้มันพรุนนะครับ เจาะให้มันพรุนแล้วก็ใช้เหล็กส่งออกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ใช้สว่านเจาะเลยนะครับ เจาะแบบนี้เลยนะครับแบบนี้นะ เห็นไหมครับ มันออกแล้วนะครับออกแล้วนะครับก็เหลืออีก1 2 3 3จุด ออกแล้วครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้ เหล็กส่งนะครับใช้เหล็กส่ง <coughs> ก็ออกมา เห็นไหมครับ มันก็ออกมาได้แล้วนะครับออกได้แล้ว เราก็ ถอดฐานออกเลยนะครับ อันนี้ โอ้นี่ โอเคครับโบยังดีอยู่นะครับ เราก็ถอดสเตเตอร์ตัวนี้ออก ก็จะออกมาในรูปลักษณะนี้ ได้มาแล้วนะครับ เกิด การช็อตรอบมาโอเคครับถอดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วคราวนี้นะครับเราก็จะเอานะครับ หัวน็อตตัวนี้นะครับ ไปหาซื้อสกรู นะครับเอาไปเทียบนะครับความยาวแล้วก็ขนาดมันนะครับซื้อมาทั้ง ตัวผู้และตัวเมียเลยนะครับประมาณ4ตัวเลย1 2 3 4นะครับเดี๋ยวเราเอาไว้ก่อนนะครับ เราถอดได้1ตัวแล้วอีก1ตัวครับ <coughs> ก็จะเป็นมอเตอร์ถังซักครับมอเตอร์ถังซักตัวนี้นะครับมันจะมีนะครับ จุดเชื่อมต่อตัวนี้ นะครับจุดเชื่อมต่อตัวนี้มีอยู่3สายนี้มันหักสายหนึ่งนะครับก็จะ ถอดเหมือนเดิมครับก็จะถอดเหมือนเดิม เราก็ใช้1 2 3 4นะครับ4ตัวตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้หินก่อนนะครับ ใช้ลูกหนูก่อนนะครับ ได้ไหมนี่ ถ้าไม่ได้ก็ถอดออกก่อนก็ได้นะ คราวนี้เราก็จะใช้หินเจียนะครับ ใช้หินเจียตรงนี้บางๆออก แล้วก็ ขั้นต่อไปก็ ใช้เหล็กส่งออกไปได้ลองดู ก็ถ้าได้ก็โอเคนะครับ ออกแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ 4 ตัวนะครับ 4 ตัวก็ถอดได้แล้ว ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถอดมาเลยครับคราวนี้ ร้อยครับ อันนี้เขาใช้เป็นลูกปืนเบอร์ 621 ไม่ใช่ดิ 620 1Z นะครับ เราได้ขดลวดมาแหละนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ อย่าลืมทำเครื่องหมายไว้ด้วยนะครับ อันนี้เบอร์ 8 รองลูกปืนนะครับ แล้วก็เอาไว้นะครับ เพราะว่าเราจะต้องใช้ เตอร์ตัวนี้นะครับ อันนี้เรามาเก็บข้อมูลครับ คราวนี้ ข้อมูลที่เราต้องหานะครับก็คือ 1 ขนาดลวด นะครับ ขนาดลวดก่อนนะครับ เพราะว่า เราจะต้องนะครับ ไปสั่งลวดมาใหม่นะครับ เราต้องหาขนาดลวดให้ได้ก่อน แล้วก็2ก็คือ วงจรนะครับว่าเขาเอาสายอะไรต่อกับอะไรดีนะครับเรามาดูขนาดลวดก่อน มอเตอร์แท่งนี้นะครับ ใช้ขนาดลวด ขนาด เดียวกันนะครับ ทั้งขด run และขดสตาร์ท ก็โอเคเลยนะครับ ส่วนมอเตอร์ถังซักนะครับ ถ้าดูไม่ออกจริงๆเราก็ต้องถอดออกมาวัดนะครับ ต้องถอดออกมาวัด อันนี้ขด run นี่เป็นขดสตาร์ท นี่เป็นขดสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวเรามาดู นะครับขด ถังแห้งก่อนถังแห้งนี้ใช้ลวดเบอร์อะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดออกนะ เราก็ใช้มีดคัตเตอร์นะครับเอาเชือกออกนะครับเชือกออกนะครับเอาเชือกออกเลยครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผม ลองวัดลวดดูก่อนนะครับลองวัดลวดก่อน ประมาณ30 35ประมาณ เราได้เบอร์29นะครับ เบอร์29นะครับ เพราะว่ามันจะอยู่ประมาณ 0.35 นะครับถ้าเป็นเบอร์29จะอยู่ 0.36 นะครับนี่ นะครับ มันก็จะออกมาประมาณ 0.36 ตัวนี้ นะครับได้เบอร์29นะครับเบอร์29มอเตอร์นะครับ ถังซักนะครับ ถังซัก เบอร์ลวด29นะครับทั้ง2เบอร์เลยนะครับทั้ง2ชุด นะครับชุด run และชุดสตาร์ทเลยนะครับ เราได้เบอร์ลวดแล้วนะครับคราวนี้เราจะมาดูครับว่าสายอะไรเป็นสายอะไรนะครับ <coughs> สายอะไรเป็นสายอะไร ดูกัน อันนี้สายน้ำตาล มีเทานะครับสายสีเทาสายสีน้ำเงิน แล้วก็น่าจะเป็นขาวตัวนี้นะครับขาวตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมดูรอบนะครับอ๋อสีอะไรนี่ สีน้ำเงินนะครับคือ common นะครับสีน้ำเงิน สีน้ำเงินจะมีอยู่2เส้นลวดนะครับ2เส้นลวดมารวมกันนะครับ วงจรก็จะออกมาประมาณนี้ครับ สีน้ำเงินนะ สองเส้นลวด2เส้น มอเตอร์ก่อนปึ๊บขดลวดก่อนปึ๊บ ลวดตัวนี้ปึ๊บ สีน้ำเงินตัวนี้มารวมกัน2เส้นลวดครับ เป็นสีน้ำเงิน ตัวนี้ก่อน นะครับนี่ อันนี้คือ สีน้ำเงิน2สายมารวมกันและอีกสายหนึ่งก็ต้องเป็นสีขาวกับสีเทานะครับสีขาว สีขาว สีเทา สีเทา ประมาณนี้นะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าสีขาวคือขั้วอะไรสีเทาคือขั้วอะไรสีน้ำเงินขั้วอะไรมารวมกันนะครับ เดี๋ยวถอดเนี้ยแกะดูครับถอดเนี้ยแกะดูก่อน นี่เลย สีเทานะครับ สีเทา ขดสตาร์ทนะครับขดสตาร์ทฝั่ง B นะครับ สีเทาขดสตาร์ทฝั่ง B เทาตัวนี้สตาร์ท ฝั่ง B ครับ ออกขดใหญ่ ออกขดใหญ่ นะครับ นี่คือ ขดแรกที่เราใส่ของ ขดสตาร์ทขดที่1เลยนะครับ นะนี่นะครับ สายสีเทาออกขดใหญ่นะครับ ต่อมาสายสีขาว สีขาวเราต้องถอดดูดีๆนะครับ สีขาวนี่เลย สีขาวเป็นขด run ออกขดใหญ่เหมือนกัน เป็น B run นะครับ B run เป็น run B นะครับ ออกขดใหญ่เหมือนกัน นะครับ ออกขดใหญ่ ก็จะเป็นขดที่1นะครับ ก็เป็นขดที่1ดังนั้นสีขาวกับสีเทานะครับ ก็จะ ออกจากขด ฝั่ง B ดังนั้นสายสีน้ำเงินตัวนี้ สายสีน้ำเงินตัวนี้ที่ออก2สายตัวนี้ก็คือ A run กับ A start มารวมกันนะครับ ดังนั้นก็จะเป็นตอนนี้เป็นB run ตัวนี้ก็ต้องเป็น A run นะครับ A run ฝั่งนี้ก็ต้องเป็น start A หรือ A start แค่นั้นเองนะครับเราได้วงจรแล้วครับ เมื่อสายมันออกใหญ่ นะครับ ขดแรกเราเอาสายออกใหญ่ ขดที่2ไม่ใช่ ขดที่4ของ แต่ละชุดมันก็ต้องออกเล็กนะครับนะ เพราะมันมีขดใหญ่และขดเล็กนะครับ ดังนั้นนะครับสองสายตัวนี้ก็ต้องออกขดเล็กนะครับ ออกขดเล็ก นะครับ อันนี้ก็ต้องออกขดใหญ่ เล็กเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นขดที่4ขดที่4อันนี้ก็ขดที่4ขดที่4นะครับ เราก็จะได้ข้อมูล นะครับ เราหาข้อมูลเพียงเท่านี้ครับ หาขนาดเบอร์ลวดนะครับ ขนาดเบอร์ลวด แล้วก็วงจรมันต่อยังไง แค่นี้เลยจบนะครับ นอกนั้นก็คือขั้นตอนถอดแล้วก็พันใหม่นะครับ อันนี้ถังแห้งนะครับ ถังปั่นแห้ง ถังปั่นแห้งใช้เบอร์เดียวกันนะครับ เบอร์29ประมาณ29นะครับ ต่อมาครับ มอเตอร์ถังซักครับนี้ มอเตอร์ถังซัก มันก็จะมีซ็อก เก็ตนะครับ ที่เอาไว้ต่อขั้วปลายสายตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาถอดดูกันนะครับ ว่าเขาใช้เบอร์ลวดอะไรนะครับ ใช้เบอร์ลวดอะไร <coughs> ลืมนะครับ มอเตอร์ตัวนี้นะครับ มอเตอร์ แห้งนะครับ ไม่มีเทอร์โมสตัทเลยนะครับ ไม่มีเทอร์โมสตัทใส่ นะครับ ตัวนี้มีเทอร์โมสตัทนะครับ ตัวนี้มีเทอร์โมสตัทใส่ เดี๋ยวเรามา แงะแกะดูวงจรแล้วก็มาเทียบเบอร์ลวดกันก่อน นะครับ เดี๋ยวผมจะหมายไว้นะครับ อันนี้เอาเป็น1ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยว เราจะทำเครื่องหมายไว้นะครับ อันนี้1อันนี้2อันนี้3นะครับประมาณนี้นะ มาดูว่าขดลวดอะไรเชื่อมต่อกับอะไร อันนี้ถังซักนะครับ ถังซัก ใช้ลวดเบอร์อะไรต้องดูนะครับ กด run กดสตาร์ทใช้ลวดเบอร์อะไร แล้ววงจรอะไรกับอะไรมาต่อกัน มันก็จะมีอยู่แค่เพียง2ขดแค่นี้นะครับ มีแค่เพียง2ขด อะไรต่อกัน เกิดสายอะไร เกิดเบอร์อะไรขึ้นมานะครับ และอะไรดึงกับสายลวดอะไรเกิดเบอร์1เบอร์2เบอร์3ขึ้นมานะครับเรามาดูกันนะ เบอร์3ก่อน เบอร์3จะมีสายเดียว เบอร์3นะ มีสายเดียว คือสายอะไรดูก่อน ออกจากไหนนี่ สายนี้ออกจากไหนไม่แน่ใจเดี๋ยวดูอีกครั้งนะครับ เดี๋ยว ดูหนึ่งสายก่อน สายตัวนี้ออกจากขด run นะครับ อันนี้ออก run สายเบอร์นี้เบอร์1นะครับ อันนี้เป็นสายเบอร์1เบอร์1ออก run ออก run นะ run นี่ต้องรวมกัน run นี้น่าจะเป็นขดที่4นะครับ ขด4ของขด run แล้วขดนี้ก็จะเป็นขดสตาร์ทขดที่4เหมือนกัน ดังนั้นสายตัวนี้ก็ต้องออกจากขดสตาร์ทนะครับ ออกจากขดสตาร์ท จะรู้ได้ไงว่าออกขดสตาร์ทขดเล็กหรือขดใหญ่ เราก็มาดูขดสตาร์ทก็ได้ไม่ใช่ เราก็มาดูขด run ว่ามันออกขดเล็กหรือขดใหญ่ ขดที่4มันออกขดเล็ก ดังนั้นขดที่4ขดสตาร์ทก็ต้องออกขดเล็กเหมือนกันนะครับโอเคนะครับ เบอร์1เบอร์1เป็น run นะครับ A run เบอร์1นะครับเป็น A run อันนี้ผมเอาเป็น run แล้วกัน run อันนี้เป็นสตาร์ทอันนี้ A run เบอร์1อันนี้เบอร์1นะครับ A run นะครับออกขดเล็กนะครับ ออกขดเล็ก ออกขดเล็ก ดังนั้นนะครับขดแรกเราต้องเอาสายออกขดใหญ่นะครับ อันนี้ออกขดเล็ก อันนี้ขดที่4ขดที่4ดังนั้นอีกอันนึงก็คือสายที่3นะครับ สาย common ก็ต้องเป็นสาย2นะครับ สาย common ก็ต้องเป็นสายที่2นะครับ สาย capa นะครับ สาย capa ก็จะเป็นคู่ของ เบอร์3กับเบอร์1นะครับ อันนี้ก็ต้องเป็น A start A start ออกเป็นเบอร์3นะครับ สายนี้ก็ต้องเป็นเบอร์2นะครับ สายนี้เบอร์2 A start อันนี้ออกขด เล็กเหมือนกัน ออกขดเล็กเหมือนกันนะครับ ออกขดที่4นะครับ ขดที่4ออกขดเล็ก ดังนั้นฝั่งทางนี้ก็ต้องเป็น B B run อันนี้ก็ต้องเป็น B start นะครับ อันนี้ต้อง ลวดก็ต้องเข้านะครับ ลวดเข้าหรือลวดออกนั่นแหละนะครับ ก็จะออกขดใหญ่ ออกขดใหญ่ ลวด ออกขดใหญ่ นะครับ อันนี้ขดที่1นะครับ อันนี้ออกขดใหญ่เหมือนกัน ออกขดใหญ่ อันนี้ก็ขดที่1เหมือนกัน นะครับ ขดที่1เหมือนกัน ก็จะเป็น B run กับ B start มารวมกันใส่เป็นเบอร์2นะครับ นี่เลยนะครับผ่านอนุกรมเทอร์โมฟิวส์เข้าไปนะครับ B run นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ต่ออนุกรมนะครับเข้ามา ที่เบอร์2นะครับ อันนี้เป็นเทอร์โมฟิวส์ใส่ตรงนี้นะครับ ดังนั้นถังแห้งนะครับ ถ้าเราจะเอาไม่ใช่เทอร์โมสตัทไม่ใช่อันนี้นะครับนะ เป็นเทอร์โมสตัทนะครับ ถ้าเราจะเอาเทอร์โมสตัทใส่ถังปั่นแห้งก็ต้องต่ออนุกรมกับสายสีน้ำเงินโอเคไหมครับ เป็นเทอร์โมสตัทเบอร์2โอเคครับ มาดูลวดกันกันนี้ครับ เดี๋ยวผมดูลวดก่อนว่ามันเบอร์เดียวกันไหมนะครับ <coughs> ดูชัดๆอีกครั้งนะครับ ถ้าดูไม่ออกก็ต้องใช้วัดคาดประมาณการเอา ได้ประมาณนะครับ 0.6 0.6 ตัวนี้ล่ะ 0.46 เหรอ เดี๋ยวนะ ลืม 0.46 เหรอ 0.46 เหมือนกันนะครับนะ 0.46 เหมือนกัน นะครับอ่ะก็น่าจะประมาณเบอร์เดียวกันนะครับ น่าจะประมาณเบอร์เดียวกัน 0.46 เดี๋ยวผมดู ค่าก่อน 0.45 เป็นเบอร์ 26 0.45 นะเบอร์ 26 นะครับ ดังนั้นลวดเบอร์นี้ก็ต้องเป็นเบอร์ 26 เป็นเบอร์เดียวกันเลย อ่ะเราได้ละ โอเคนะครับนะประมาณนี้ อันนี้คือข้อมูลที่เราได้นะครับ เราได้ก็คือ เบอร์ลวด ถังปั่นแห้งถังซักเบอร์ลวดถังปั่นแห้งก็ใช้เบอร์ 29 ถังซักก็ใช้เบอร์ 26 นะครับ ได้วงจรออกมาแล้ว สายสีนี้สายสีนี้นะครับ 1.2.3 คือ ขั้วต่ออะไร สายออกจากคนไหนนะครับ ดังนั้นต่อมาเราก็ต้องทำการ ถอดขดลวดนะครับ เราจะถอดขดลวดเดี๋ยวลืมเราต้องทำเครื่องหมายไว้ด้วยนะครับ สายออกช่วงไหนนะครับสายจะออกทางนี้ นะครับ สายจะออกช่วงนี้ สายนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะออกช่วงนี้นะครับ ส่วนมากเลยนะครับ สายมันจะออก ทางด้านที่มี nameplate นะครับ ทางด้านที่มี nameplate นะครับอันนี้คือสายนะครับ สายออก อ่ะขั้นตอนต่อมาก็คือการถอดขดลวดนะครับ เราไม่ต้อง คิดอะไรมากนะครับคราวนี้การถอดขดลวด เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็คือการถอดขดลวดนะครับจะถอดขดลวดยังไงนะครับ มีอยู่2วิธีแหละนะครับ ก็คือใช้เลื่อยเหล็กนะครับ อันนี้เลยตรงนี้นะครับ เลื่อยออกเลยนะครับเลื่อยออกให้ขาดนะครับให้ขาด รอบหมดเลยเมื่อขาดทั้งหมดแล้วนะครับก็ใช้เหล็กส่งลวดออกให้ดันมาฝั่งทางนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองถอดให้ดูหนึ่งตัว นะครับเพราะว่า มันต้องใช้พื้นที่ไม่มีอะไรนะครับต้องใช้พื้นที่ <coughs> ถ้าเราใช้เลื่อยนะ ถ้าเราใช้เลื่อยก็จะประมาณนี้ นะครับเลื่อยเลย ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ เดี๋ยวเลื่อยหมดเลย ก็จะออกมาประมาณนี้ครับ เหนื่อยเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมหานี่แป๊บนึง ระยะห่างของ ขอบสเตเตอร์มาหาลวดตรงนี้นะครับอยู่ประมาณนะครับ อย่าให้มันเกิน25มิลนะครับประมาณ23มิล ประมาณนี้นะครับประมาณ23มิล <coughs> ระยะห่างนะครับขอบสเตเตอร์ นะครับ ลวดออกมานี่นะครับ ประมาณ23มิลนะครับ หลังจากที่เราถอดออกแล้วนะครับเราก็หาเหล็กส่งออกเลย ตรงนี้ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะโผล่มาทีนี้นะครับ เราก็หานี่เอานะครับ ออกไม่ได้เลย ไม่ได้ เรียบร้อยครับ สมาชิกจะสังเกตเห็นนะครับนะ ดูดีๆนะครับนะ ถ้ามันออกมาในลักษณะนี้นะครับ ขดนะครับ ขดรันนะครับ ขดรันจะมีช่องเล็กกว่าขดรันใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะพาดูอีกรอบนะครับ เดี๋ยวจะพาดูอีกรอบดีกว่า เมื่อเราถอดออกมาอย่างนี้แล้วก็ถ้าเราจะมันนับรอบนะครับ เราก็มาดูนะครับว่าขดรันขดไหน ขดสตาร์ทขดไหนนะครับ เดี๋ยวส่วนตัวรอบนะครับ เดี๋ยวผมบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อีกหนึ่งตัวเหมือนกันนะครับ ก็ถอดในลักษณะเหมือนกันแบบนี้แหละนะครับ ก็เอาออกอีกฝั่งหนึ่งก่อน แล้วก็ส่งลงไปข้างล่างแค่นี้เองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้พื้นที่นิดนึงนะครับ ข้อมูลที่เราได้เราก็ได้ประมาณนี้นะครับนะ ใน ก่อนที่เราจะเข้าคอร์สเรียนวันพรุ่งนี้กันนะครับ ก็เวลานะครับ เดี๋ยวผมจะมี ไฟล์รูปภาพแล้วก็ไฟล์ PDF ให้โหลดประมาณช่วง เย็นๆนะครับ ช่วงประมาณสัก1 ทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่มนี่แหละนะครับโอเคนะครับ ไลฟ์แรกนะครับ วันนี้ก็ เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ วันพรุ่งนี้พบกันครับ เวลาประมาณ 9 นาฬิกาครับ จนถึง 12 ช่วงเช้า ช่วงบ่ายก็ประมาณบ่าย 2 ถึงบ่าย 3 4 โมงครับ บ่าย 2 ถึง 4 โมงประมาณนี้นะครับนะ ช่วงค่ำก็ประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มถึง 4 5 6 ทุ่มนู่นแหละ แล้วก็วันถัดไปก็เวลาประมาณเดิมนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เจอกันในห้องเรียนไลฟ์แบบนี้เลยสดๆแบบนี้นะครับเริ่มต้นวันพรุ่งนี้ตอนเช้าก็น่าจะเป็นเนื้อหาการเตรียมอุปกรณ์ว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ข้อมูลที่เราได้ณวันนี้ทุกอย่างเลยนะครับ ช่วง เช้าก็จะ น่าจะใส่แผ่นไมล่าเสร็จนะครับ ช่วงบ่ายก็น่าจะเริ่มพันนะครับ บ่ายเริ่มพัน เย็น วางขดลวดนะครับ ถ้าเย็นไม่เสร็จก็เช้าวันถัดไปก็ต้องเสร็จนะครับ เมื่อเสร็จก็รัดเชือกเลยนะครับ รัดเชือกวัดค่าความต้านทานเสร็จนะครับ แล้วก็ประกอบ นะครับ แล้วก็ ลองดูว่ามันใช้ได้ไหมใช้ได้ก็อาบน้ำยารอให้มันแห้ง แล้วก็เอาไป ให้ลูกค้าแค่นี้เองนะครับ เสร็จสิ้นนะครับวันนี้สวัสดีครับ